เปิดตำนานแชร์ลูกโซ่ แชร์บ้าน milk milk แชร์บ้าน milk milk ที่ถูกเรียกว่าบ้านออมเงิน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกรณีที่ใช้การออมเงินดอกเบี้ยสูง หรือที่เรียกกันว่าออมกินดอกมาจูงใจ โดยนักศึกษาวัย 22 ปีเปิดเพจ Facebook เพื่อให้สมาชิกนำเงินเข้ามาออม แล้วให้ผลตอบแทนรับประกันเป็นราย 10 วัน 20 วัน หรือ 30 วัน ซึ่งจะมากหรือน้อยก็ลดหลั่นกันไปตามจำนวนที่นำเงินมาฝาก เช่น ฝาก 10,000 บาท เป็นเวลา 1 เดือนหรือ 30 วัน ก็จะได้เงินกลับไปถึง 13,000 บาท โดยการอ้างเป็นการฝากเงินหรือออมเงิน ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าถึงง่าย และไม่รู้สึกว่ามีความเสี่ยงใด ๆ ไม่ต้องศึกษาอะไรเพิ่มเติมทำให้หลายคนตัดสินใจนำเงินเข้ามาฝากไว้กับบ้าน milk milk เพื่อหวังผลตอบแทนสูงเมื่อเทียบกับการฝากเงินในบัญชีออมทรัพย์ หรือฝากประจำทำให้หลายคนนำเงินเข้ามาร่วมออม ก่อนจะประกาศล้มวงแชร์ไป ซึ่งมีผู้เสียหายไม่ต่ำกว่า 1,000 ราย สูญเงินไปรวมกันมูลค่าราว 300 ถึง 400 ล้านบาท ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆ ได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ